ผู้ใช้สมาร์ทโฟนรุ่นเล็กกำลังรอคอยอัปเดตระบบปฏิบัติการใหม่ และ Samsung ก็ไม่ทำให้พี่น้องรุ่น Galaxy A ศูนย์ หก และ A ศูนย์ เจ็ด ผิดหวัง Samsung เปิดตัว One UI 8 ให้กับรุ่น Galaxy A ศูนย์ หก และ A ศูนย์ เจ็ด ในไทย ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับผู้ใช้รุ่นเหล่านี้ที่กำลังรอคอยอัปเดตระบบปฏิบัติการ Android 16 การปล่อยอัปเดตนี้เป็นก้าวสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า Samsung มุ่งมั่นที่จะให้ความสำคัญและสนับสนุนกลุ่มผู้ใช้รุ่นเริ่มต้นโดยประเทศไทยเป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศแรกที่ได้ลิ้มลอง Android 16 ในรุ่น Galaxy A ศูนย์ หก และ A ศูนย์ เจ็ด รายละเอียดของการอัปเดต ผู้ใช้ Galaxy A ศูนย์ หก สี่ จี จะได้รับเฟิร์มแวร์เวอร์ชัน A ศูนย์ หก ห้า เอฟ เอ็กซ์ ยู เจ็ด ซี วาย เจ แปด Galaxy A ศูนย์ เจ็ด สี่ จี จะได้รับเวอร์ชัน A ศูนย์ เจ็ด ห้า เอฟ เอ็กซ์ ยู หนึ่ง บี วาย เจ ขนาดไฟล์อัปเดตประมาณ สอง สาม จี บี ซึ่งเป็นขนาดที่ใหญ่พอสมควร จึงแนะนำให้เชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนการอัปเดต เพื่อป้องกันการใช้ข้อมูลมือถือมากเกินไป การปล่อยอัปเดตเริ่มต้นที่ สี่ ประเทศได้แก่ฟิลิปปินส์ ไทย อินโดนีเซีย และมาเลเซีย ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีว่า Samsung ยังคงให้ความสำคัญกับผู้ใช้รุ่นเหล่านี้ และอาจสร้างกระแสใหม่ในการอัปเดตระบบปฏิบัติการให้กับสมาร์ทโฟนรุ่นเริ่มต้น แต่ที่น่าสนใจคือเรื่องของแพตช์ความปลอดภัยที่ Galaxy A ศูนย์ หก สี่ จี จะได้รับแพตช์เดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า ในขณะที่ Galaxy A ศูนย์ เจ็ด สี่ จี จะได้รับแพตช์ใหม่กว่าเป็นเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ทำไมจึงไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุด อาจมีเหตุผลในเรื่องของการปรับปรุงความปลอดภัยที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ผู้ใช้ในไทยสามารถตรวจสอบและอัปเดตได้แล้ววันนี้การตั้งค่าการอัปเดตซอฟต์แวร์ แล้วคุณคิดว่า Samsung จะมีการอัปเดตระบบปฏิบัติการใหม่ให้กับรุ่นอื่นๆอีกหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็น นี่เป็นการอัปเดตระบบปฏิบัติการที่น่าตื่นเต้นและมีประโยชน์สำหรับผู้ใช้รุ่นเหล่านี้หรือไม่